อยู่ไหนครับเจียวจ้าว
เสียงหมอนทองเสียง FC หมอนทองเลยนะ เสียง FC นนทบุรีวิทยาลัย
เย้
ผู้กระชับมิตรครับ football การกุศลช่วยเหลือพี่น้องอุทกภัยนะครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาขอบคุณท่านสิริพรสิริวัลนะครับบรรดาศักดิ์นะครับที่จัดการกุศลในวันนี้ขอบคุณท่านนายกธงชัยเย็นประเสริฐนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี
ครับ เดี๋ยวรู้นะครับนะอีกไม่นานเกินรอเราจะรู้ว่านะครับนะเจ๊เป็ดกับถั่วแระใครจะไปใครจะอยู่ นะครับระหว่างหมอนทองนะครับนะกับนนทบุรีวิทยาลัยครับนะครับ
อ้าวอันนี้เสื้อนะครับลายเซ็นหมอนทอง ใครอยากได้ เดี๋ยวเราจะเปิดประมูลมีแค่3ตัวอยู่ในโลก
สามตัวเท่านั้นนะครับในโลก
นี่ครับดูครับเสื้อกระชับมิตร นะครับลายเซ็นหมอนทองครับ
เป็น
เดี๋ยวเราจะเปิดประมูลนะครับเสื้อนะฮะ เงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อการกุศลครับผม
ครับนะครับเงินทั้งหมดนะครับเราจะไปช่วยเหลือนะครับเราผู้ประสบอุทกภัย
ครับ
บริเวณนะครับนะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมอยู่กำลังวอร์มอยู่นะฮะ
ซึ่งได้รับผลกระทบเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวต้องขออนุญาตแบบเช็ค
น้ำอาจจะลดลงไปแล้วแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
รายชื่อ ทุกคนที่อยู่ในสนามตอนนี้
จำเป็น
อันดับแรกนะผู้รักษาประตูเป็นฟากอฟกับน้องเก่งกาจนะฮะเบอร์1กับเบอร์15ครับ
คู่แบบสนุกสนุก
ในส่วนผู้เล่นนะครับที่
เลย
หันหลังให้ต้อมอยู่ตอนนี้เบอร์8บังนุชนะครับสุทธิพลและเล็กเบอร์
นี่เลยนะครับ
19น้องแก๊สธีรพัฒน์เบอร์25ซีสุปกรณ์นะครับเด็กใต้ป้ายนครศรีเบอร์2ยักษ์
นี่เลย เอาวันเกิดแล้ว
นพดลเรียบร้อย
พวกเราสบายแล้ว
เบอร์ 9น้องพีคสุทธิพงศ์นะครับเบอร์10ป้อมอัคนีภูสุดสูงเบอร์12ปอโต้
วันเกิด
ณัฐพลนะครับ
ช่วงนี้เรามีข้าวกิน
เบอร์ 7นาวเจษฎาลังกา เบอร์16 เอกสิทธิ์นะครับ
มี 3ตัวนะครับใครอยากจะได้เดี๋ยวเราจะเปิดประมูลนะครับ
น้องบีมเบอร์ 3น้องอาร์ม เบอร์ 17นะครับน้องฮาดิฟ
สามตัวเลยลูก
มีลายเซ็น
เบอร์
ตอนนี้นะหมอนทอง
6 เตวรากรช่างเขียนดีเบอร์
แล้วผู้ซ้อมร่างกายกันอยู่นะครับ
24 โชกุลนะครับชื่อจริงอะไรไม่ทราบแต่หล่อแน่นอนกัปตันทีมนะครับเบอร์14น้องแตง
สวัสดี
ปัณวัฒน์ครับ
คนด้วยอาจารย์ของคนมาด้วย
และอีกหลายๆคนที่
สักคน
ต้องมองดูก่อนว่าชัดหรือเปล่า
เพราะอาจารย์เขานี่สร้างนักเตะระดับทีมชาติ
เดี๋ยวผมพาไปดูด้านใน
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ
นนทบุรีเราไม่ใช่ย่อยครับเราก็ช่างเคยตั้งทีมชาติมาเหมือนกัน
โอ้เยอะแยะมากมายหลายคนหลายคน
ผู้เนี่ยโค้ชทั้งสองท่านนี่เคยสร้างนักเตะทีมชาติมาดูครับวันนี้ใครจะเป็นคู่แข่งกับทัพพิการกุศลวันนี้
ครับผม เดี๋ยวเจ๊เป็ดรู้เรื่อง
ขอบคุณเจ๊เป็ดที่ให้รางวัลเรามา500ใช่ไหม
ได้แต่กูยังไม่ได้เลยอยู่ไหนยังตังหายไปไหนวะ
อ้าวนั่นไง อยู่ในช่วงตัวเล็ก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สักครู่เลยนะครับสักครู่เลยนะ
ขอบคุณเปสนามด้วย
เป็นนะก่อน
ให้เปสนามสนับสนุนโดยนายกตุ้ย
พี่ตุ้ยเรา
วัฒนพลรัชเสถียรนายกเทศบาล เมืองบางกลาง
พี่ตุ้ยนะบอกพี่ตุ้ยบอกปีใหม่ที่เรางานเผื่อจะไปเรียกอะไรไปใช้งาน
ครับวันเด็กวันเด็กนะพี่นะวันเด็ก
จัดแต่พี่ตุ้ยบอกจัดอย่าลืมเรียกกูด้วยนะเรียกกูด้วยนะ
ได้ครับผม แล้วก็ขอบคุณท่านสจเหล็กด้วยสจอัครพล
ใคร บอกท่านด้วยว่าวันเด็กแล้วก็ว่า
ครับ
บอลครับบอลนะคุณสาวเดิน
นี่
มีฮันเตอร์นะฮะเบอร์20ด้วยลืมบอก นะครับเดี๋ยวดูเพิ่มเติม โชกุนใส่แทนเบอร์น้องบีม24นะฮะ
ฟุตบอล
เบอร์17น่าจะเป็นฮาดิฟ
ลายเซ็น
ครับ
หมอนทองมีอยู่6ลูก
ตรง6 หรือ 10
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆหมอนทองมาเตะแจกท่านนะครับเตะ
กับฟี่ของเราเบอร์4จตุพรพัฒน์นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าหลุดคนไหนบ้าง
เอาทีละ3ลูก
แจก
นนทบุรี3ลูกหมอนทอง3ลูก
โอ้โห มีลายเซ็นด้วยนะมีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นด้วยนะครับมีลายเซ็นด้วยเราไม่ได้เตะฝั่งเดียวนะฝั่งนู้น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเพื่อหาทุนช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นแมตช์พิเศษนะครับระหว่างนนทบุรีวิทยาเจอกับทีมเยือนอย่างหมอนทองวิทยา
ไหนอ่ะ
นะครับทีมแกร่งทั้งคู่เลยกับฟุตบอล 11 คนนะครับที่ เรานะฮะจะเริ่มการแข่งขันประมาณ 18 นาฬิกานะครับในระหว่างนี้อยู่ในระหว่างการอบอุ่นร่างกายแล้วก็ ซ้อมนะครับในส่วนของ ร่างกายต่างๆนะครับเพื่อ
ตอนนี้ครับให้นักฟุตบอลเราทั้งสองทีม
ให้คุ้นชินกับสภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศที่นนทบุรีครับ
เราจะซ้อมกันประมาณ 3 ทุ่มเราจะเตะ
ทำไมนานจัง 3 นาที
นานเหรอ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดี ตอนตั้งกล้องในแนวนอนอาจจะไม่ได้อ่านฝากทุกคนช่วยตอบช่วยแท็กกันด้วยนะครับ
นะครับแล้วคุณ
วันนี้น้องแตงปนวัฒน์กัปตันทีมนะครับ
นะครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมน้องแตงเป็นกัปตันทีมว่าด้วยเรื่องฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา
อยากจะให้น้องๆนะครับหน้าที่
ที่สุดนะครับ และนะครับ
โรงเรียนนะที่เข้ามาชม
พูดในเรื่องของวินัยนะฮะเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับแตงปนวัฒน์
การแข่งขันทุกท่านนะครับนี่ก็ เยี่ยมเป็นอย่างนะ
น่าจะเป็นคนที่น่าจะเหมาะสมที่สุดในตอนนี้สำหรับการรับปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ
สำเร็จนะครับ
ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ดีไม่เก่งนะครับแต่ผมมองว่าน้องแตงปนวัฒน์คนนี้
นะฮะ
นะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยบอลเจ็ดสีเขาไม่ได้อยู่แล้วพูดในเรื่องของฟอร์มการเล่นคนนี้คือคนที่นิ่งนะครับคงเส้นคงวาและขาดไม่ได้จริงๆ
ยังไงก็ดู
สำหรับมิดฟิลด์
นะครับเป็นเยี่ยมเป็นอย่าง
ตัวโฮเกมนะครับตัวโฮบอล
บอลไทยอ่ะ
ตัวเปลี่ยนทิศทางบอลอย่างน้องแตงปนวัฒน์เบอร์
ได้ครับคุณครับนะ
14ลูกพ่อปอกครับ
ได้คุณหนุ่ม
ครับ เสื้อนี่เรามาประมูลนะครับประมูลเรามีแค่3ตัวนะครับผมเสื้อตรงนี้
บางนุชตอนนี้นะครับ น่าจะเป็น น้องแตงแล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูบอลนะฮะ
รู้สึกว่าลายเซ็นจากทั้งทีมเลยนะครับผมทั้งคนเลยครับผม ประมูลกันได้ครับเดี๋ยวเรา
ทุกคนมีความพร้อมหมดครับแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโค้ชนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของโค้ชนะฮะทุกคนเก่งหมด ทุกคนมีความพร้อมหมดในการเป็นกัปตันทีมนะฮะ ไม่ได้มีใครด้อยกว่าใคร แต่ความเหมาะสมต่างๆขึ้นอยู่กับทางโค้ชผู้ฝึกสอนนะฮะอย่างอาจารย์สกล
นะครับ
เกลี้ยงประเสริฐครับ
บรรยากาศนะการซ้อมของทีมหมอนทองการซ้อมการรีแลกของทีมนะนนทบุรีวิทยาลัยว่าจะแตกต่างกันแบบไหนกันบ้างนะครับ
LINE man นี่เรามีไหมมี LINE man ไหม
มีหมดเลยมีหมดเลย
เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวเราเอาบัง
ใครที่อยากจะดูบอลนะครับมี ค่าเข้า 200 บาทนะครับ VIP 500 บาท สำหรับใครที่อยากจะดูบอลนะค่าเข้า 200 บาท VIP 500 บาท นะครับก็สามารถเข้ามาดูน้องได้
ซ้อมกันก่อน
ทักทาย FC ได้ยินหน่อย
ได้ยิน
มาไหมเงียบ
ชัดไม่ชัดบอกต้อมด้วยนะครับขอภาวนาให้ชัดเถอะ นะครับภาวนาให้ชัดเถอะ
มันก็ขยันพูดจริงเลย
ก็อย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับแล้วว่า ทีมไหน จะยิงทำประตูได้
ถ้า อะไรแบบที่ไม่ดียังไงก็ขอโทษล่วงหน้าไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่า เรามาถ่ายทอดในฐานะ FC คนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางผู้จัดนะครับว่าให้เรามาประชาสัมพันธ์ในเรื่องการถ่ายทอดสด นะครับ ลองจากทางช่องหลักๆด้วยนะครับเพื่อต่อยอดในเชิงประชาสัมพันธ์ของนนทบุรีสเตเดียมแล้วก็ ทางฝ่ายจัดงานนะครับเพื่อให้ทุกคนรับทราบรับรู้นะครับในเรื่องของ การมาชมเกมในวันนี้นะฮะ
เชื่อนะ
แล้วคุณคิดว่าใครเข้าก่อนครับ
ใครแพ้ไม่เกี่ยวกับคดีตรงนี้ไม่ได้ ให้เชื่อใจให้เชื่อเองให้แต่ว่า หมดเลยเดี๋ยว เชื่อว่ามวยไม่แตก
อะไร ยกเลยครับ
เบอร์ 21แล้วฮะ
พูดครับ
ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้โชกุนสุดหล่อใส่เบอร์ 24 ของพี่บีม เบอร์ 16 เอกสิทธิ์เบอร์ 3 น้องอาร์มเบอร์ 25 ซีสุปกรณ์ น้องแก๊ปนะครับเพื่อนของน้องซีเบอร์ 11 นะครับน้องกายเบอร์ 11 นะครับน้องแก๊ปใส่เบอร์ 19 กองหน้านะครับกองแล้วก็เบอร์ 9 เป็นน้องพิกสุทธิพงษ์ฮะ บีมเบอร์ 16 ครับบีมเอกสิทธิ์
ตัวลงบอลจะแจก
บีมฟันเหล็กเบอร์ 24 ไม่ได้มาครับเป็นโชกุนมาแทนแล้วก็ใส่เบอร์ 24 แทน น้องแก๊ปนะครับเบอร์ 19 กองหน้าเป็นเพื่อนน้องซีนะครับมาจากใต้นครศรีธรรมราช นะครับเจ้ายักษ์วันนี้นะครับ รักษาสภาพความฟิตกลับมาลงสนามมาวอร์มเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ายักษ์เพราะเมื่อวานเนี่ยโดน เหมือนจะบาดเจ็บแต่ว่าวันนี้สลัดอาการบาดเจ็บลงมาได้
อาจารย์ครับอาจารย์
สกล
อาจารย์สกลครับขอ ทีมหมอนทอง2คนได้ไหมครับน้องเตมาไหมน้องเตครับ
ขอสองคนครับนักกีฬาของทีมหมอนทองครับ
น้องเต
ขอด้านนี้สองคนครับ
เตะฟุตบอลให้ FC หน่อยเลย
คนเยอะมากครับแต่สนามที่นี่มันใหญ่นะฮะใหญ่กว่าอยุธยาผมให้ดูบรรยากาศในสนามหลังจากที่น้องๆวอร์มเสร็จเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากจะดูน้องๆในสนาม
ขอนักกีฬาของหมอนทองสองคนครับ
ขอสองคนหมอนทองน้องเตน้อง ดาวครับน้องเตน้องดาวมา
น้องเตน้องดาวมาน้องเตน้องดาวมา
น้องปั้มเบอร์10ฮะเดี๋ยว
ใครอยากได้บอลจากน้องเตน้องแตงใครอยากได้
<laughs>
น้องแตงน้องแตงไอ้แม็กกี้
บอลจากน้องเต ฮะ
น้องแตงน้องแตง
เดี๋ยวอยากจะเตะเอางี้เดี๋ยวมาให้ครบก่อน
อะไร
ใครอยากจะได้บอลจากน้องเตขอเสียงหน่อยเร็ว
นี่ น้องบอกก่อนเดี๋ยว ช้าๆมึงต้องใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เดี๋ยวจะบอกน้องก่อนนะ บอกน้องกันถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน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  อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน
น้อง
อีกคนนึงอยู่ไหน
หัวหน้า ผมไม่อยากยืนใกล้น้องเตเลย
ทำไมฮะ
ผมว่ายืนใกล้แล้วน้องเตความหล่อเขามองว่าผมอีก
โอ้ มึงก็มองไปเยอะ อ่ะพร้อม
อันนี้ให้อลิสถ่ายรูปกับน้องเตก่อน
เชิญครับพี่นี่ครับเชิญครับ
ครับ
พี่นี่ครับเชิญครับเชิญครับ
น้องดาวมายังครับน้องดาวอีกคนหนึ่ง
นี่ก็เลย พี่ก็เลยพี่ถ่ายก็เลยถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อนพี่ถ่ายได้เลย ไปเลยนะครับนะ
ฝั่งไหนกิ๊ดดังเดี๋ยวน้องเตไปเตะบอลให้
เชิญครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายอย่างนี้ถึง3 ทุ่ม
ฮะ
ถ่ายรูปก่อนนะพร้อมนะนะขออนุญาตนะครับนะเร็วนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะส่งบอยแล้วพร้อมนะครับตากล้องทุกคนพร้อมนะ
โอ้
ครับ ให้เวลาสัก10 วินาทีเชิญครับ ถ่ายเลยครับเชิญเลยครับ เอาก้อนมองกล้องยันมองกล้อง ดูไว้นะครับนะถ่ายเลยนะครับนะครับอันนี้เป็นทีมของหมอนทองนะครับนะ พร้อมนะครับพร้อมนะครับโอเคนะ1 2 3โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณตากล้องทุกคนนะ
อะไรนะ
ครับเอางี้ ตรงไหนก็ได้ลูกตรงไหนก็ได้
ฝั่งไหนกี้ดังเดี๋ยวน้องเตเตะให้ฝั่งไหนกี้ดัง
ไอ้แม็กกี้แม็กกี้ อย่าไปชี้เป้าอย่าชี้เป้า
หากินให้เสียงกิน
เดี๋ยวทางโน้นจะน้อยใจอย่าไปชี้เป้า
เลือกมาเลย เลือกมาเลยน้องเต
เอางี้
ฝั่งไหนกี้ดังเตะให้ฝั่งนั้นเลย
เอาเชิญครับ อะไรนะเดี๋ยวไปนะ น้องเตครับน้องเตครับ
เอาเนี่ย
เลือกมาเลยครับรอบอัศจรรย์เลยรอบอัศจรรย์เลย
เอาด้านนี้ไหนนะ น้องเตเอางี้ดีกว่านี่ จะเตะเปล่าเตะนะ
รอบอัศจรรย์ได้เลยเลือกได้เลย
เอางี้นะ
หนูอยากเตะฝั่งไหน
พอนะ ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่นะ ตรงไหนก็ได้ลูกอยากเตะไปตรงไหนเตะเลยไม่มีการชี้
น้องเตบอกว่าฝั่งไหนกี้ดังจะเตะให้ฝั่งนั้น
เอา แล้วแต่น้องเตเลย
เต็มที่เลยฝั่งไหนกี้ดังเตะให้ฝั่งนั้น
นะ
แต่ตอนนี้
สวัสดีครับทุกคนมี3คนก็ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหน
ถ่ายเรียบร้อย
มีคนโฟกัสน้องเตแล้วผมโฟกัสน้องนาวแล้วกันนะฮะ
น้องเต น้องเต น้องเตอยากเตะตรงไหนไปแล้วหนึ่งเรียนตรงนี้หนึ่งนะ แล้วแต่หนูเลยไปพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง ตรงไหนก็ได้ จะเตะแล้วไปตรงไหนก็ได้ลูกมาเลยเอาเลย ไป นะครับแล้วแต่น้องเตเลยนะ
ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆนะฮะ
แล้วแต่น้องเตเลยแล้วแต่เลย
คนเยอะมากนะครับทุกคน
ได้หมดซ้ายขวาได้หมดลูกไม่ต้องฟังใคร
พร้อมยังพร้อมยัง
แล้วแต่หนู แล้วแต่หนูเลย
น้องเต้ น้องเต้พี่นับ 1 ถึง
เอาปล่อยเลย
3นะ
สุดยอดอ่ะ
น้องเต้เริ่มเตะเลยนะให้พี่นำเอาหนึ่งพี่นานะสองสาม
ไป
ไปได้ไปได้ ยืนนะยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนโชว์หน่อยโชว์หน่อยยืนหน่อย
อะไรแม่ คิดถึงคิดถึง
ยืน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอ้โห 4,000 กว่า
ด้วย ลงเสียงหน่อยทุกคน ลงเสียงหน่อย
โอ้สูงเกินสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แม่ปอนมาทักทายสวัสดีนะคะ เชิญรับชมการแสดงค่ะ
มาแล้วคนน่ารักมาทุกคนทุกคนเอกลักษณ์ของเขา
พี่บอยก่อน
ตอนนี้ซ้อมอยู่นะฮะตอนนี้วอร์มอยู่ในสนาม
อุ้ยขากล้องดีอ่ะพี่ต้อม
อยู่ตัวเองอยู่ในตะกร้าเขาตัวเองไปกดได้เลย
อ้าวได้
โซนนี้ได้แล้วนะครับสามคนมาขอทีมนักเตะ
ตะกร้าพี่ต้อมเหรอ
นี่เขาเ
แม็กกี้
โอเคเดี๋ยว
ดี๋ยวเขาแชร์ให้
ถอยหลังมานี่
ได้
นะฮะแล้วแจ้เหรอครับ
ขอสามคนจากนักเตะของนนทบุรี
ก็แค่ไปรับลูกที่โรงเรียน
อ๋อ
มาลูกมาสามคนมาเลย
นะฮะ
ค่ะมันอยู่ใกล้
น้องใบตองใบเตยไหนใบตองไหน
แล้วไลฟ์อยู่ไหนตอนไหนไลฟ์ อ๋อ
คนไลฟ์แทนวันนี้
ใบตองมา
อะไร
ใบเตยฟังก่อนสามคนไหน
ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
แล้วต่อน้องใบตอง
สวัสดี 4,600 ท่านนะครับตอนนี้น้องๆยังวอร์มต่อนะครับ
แต่พี่ยัง
ด้านซ้ายมือของเรานะครับยังเป็นเจ้ายักษ์
แต่พี่บอกว่า ไอโซนนี้เขาได้แล้ว
นะครับ มี
เหลือโซนนี้โซนนู้น
เจ้าแก๊ส เจ้าป้อมอยู่ตรงนี้สำหรับใครหาเจ้าป้อมนะ
แล้วต่อน้องเลยสามคนเลยแล้วแต่เลย
แต่ใดๆเสียงแต่มันดังมากเสียงแต่แบบดังแบบสุดๆเลย
ใครจะถ่ายรูปกับทีมนนทบุรีมาเลย
ไม่ครับยังได้อยู่พอได้อยู่
เลือกเอาไม่ต้องไปเกรงใจใครลูก
ขอดู น่าจะพอได้หรือเปล่าออฟ
เราตัดสินใจเองเลย
ได้ป่ะออฟ
แล้วแต่น้อง
ของอะไร
เนี่ย
เลยแล้วแต่น้อง
เออใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเน็ตกัน <laughs> เราสองคนอ่ะ
ใครจะถ่ายรูปมาพี่นิชามาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มา
นี่ดาวร้ายดาวร้ายในตำนาน
เชิญพี่ครับเชิญครับ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนขออนุญาตลง
ขึ้นเคนเลยเหรอ
ถ่ายรูปก่อนลูกมาใกล้ๆกันเลยลูกใกล้ๆเลย
เดี๋ยวนะ สวัสดีครับตอนนี้น้องวอร์มอบอุ่นร่างกายพร้อมแล้วนะครับนี่บังนุชอยู่ตรงนี้นะครับเบอร์
ไปรวมเลย
เดี๋ยวจะเอาลงช่องอยู่
8 โอ้ยขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากน่ารักมาก
พี่ครับพี่ครับด้านน้องนี่น้องนี่ด้วยนี่น้องนักเตะสามคนเลยมาใกล้ๆลูกมา
น่ารักมาก ทุลักทุเลไร
ทุลักทุเลไล
นะครับแต่ซุปเปอร์สตาร์เลยนะลูกนะ
นี่
นะครับขอบคุณพี่นิชาครับนะครับเป็นศิลปินนะครับระดับต้นๆแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับทุกคนน้องๆวอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
วอร์มเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังจะเดินเข้าสู่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับที่พักเพื่อ
ครับนะ แล้วแต่น้องเลยนะ แล้วแต่น้องเลยสามลูก แต่พี่บอกว่าโซนนี้เขาได้แล้ว
รอ เปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็
โซนนี้ไม่ได้
รอในก่อนที่
โซนนู้นโซนนู้นแล้วแต่น้องเลยไปเลยลูกไปเลย
จะเล่นนะครับ ตอนนี้เตวรากรกับเบอร์8น้องบางนุชอยู่ตรงนี้นะฮะ ฟากอฟสุดหล่อเบอร์1นะครับตอนนี้เตวรากรตรงนี้นะฮะ
แล้วแต่เลย
เราจะไม่ไปรบกวนช่องหลักเขานะครับทุกคน ก็จะมีทีมงานช่องหลักของนนทบุรีอยู่นะฮะส่วนเราได้รับความอนุเคราะห์มาก็จะ ทำได้เท่าที่ได้นะฮะ
ไป แล้วบอล
เราไม่เอาเราไม่เอา
โอ้
เอ๊
เล่นเลย
ข้ามหลังคา
ข้ามหลัง
ข้ามหลังคาเนี่ย
คนนอกได้
วิ่งเอาวิ่งเอาเลย
อยู่ในเพจอบจ.นนทบุรีฮะ คือการไลฟ์สดเนี่ย TikTok มันจะแชร์ไปให้กับทุกคนที่อยู่ในงานนะครับ TikTok มันจะแชร์ผู้เล่นผู้คนดูให้ดู
เป็นลายเซ็นนะครับทั้งสองทีมเลยก็จะเป็นหมอนทองแล้วก็โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยด้วย
และเวลาที่ทุกท่าน ลอยคอ
รอคอย
11 คนแรก2ทีมตอนนี้นะขอ ตั้ง 11 คนแรกของทั้งสองทีมครับออกมาเลย
สวัสดีครับ
ออกไปถึงที่หลังครับ
เอาเข้าไปข้างในก่อนใช่ไหมเข้าไปข้างในก่อนใช่ไหม
นักเตะตัวจริงครับนะ
11 ตัวจริงครับ11 ตัวจริงทั้งสองทีม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมนนทบุรีวิทยาลัย
ครับผมนะครับเดี๋ยวส่วนทางด้านพิธีการนะครับ
ครับ
อ่ะไปเลยครับเคลียร์สนามเรียบร้อยครับ
น้องซี่กับจันไม่เห็นมาเลยฮะไม่เห็นมีเลย
เราจะมาดูคู่หยุด
11 นักแข่งขันตัวจริงทั้งสองทีมเรียนเชิญด้านหน้าครับ
ครับ
ขออนุญาตครับเรียนเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับในอุโมงค์ทางออกได้เลยครับส่งไมค์ครับเรียนเชิญครับนักกีฬา
ต้องขออนุญาตซูมไกลๆแล้วกันนะครับไม่อยากจะไปรบกวนในพื้นที่ช่องหลักเขา
สนามครับใครอยากดูบอลโต๊ะ
แค่นี้ก็เห็นชัดละ บอล11 คนครับ โอ้ย คนเยอะนะวันนี้เพราะสนามเนี่ยบรรจุได้ 15,000 คนนะฮะแต่ว่าคนเนี่ยโหแน่นแทบจะแบบทุกอัฒจันทร์เลยนะครับของพื้นที่ในสนามก็ต้องบอกแบบนั้นนะครับทุกคน เยอะมากเยอะมาก
ตรงอุโมงค์นะครับใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับช่วยขยับสักครู่นะครับ
ยังไม่หายดีฮะ
น้องๆหมอนทองแล้วก็ทางด้านของ นนทวิทยาลัยนะครับเรียนเชิญครับทางออกได้เลยครับ
เราใช้ระบบการซูม นะครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปบริเวณด้านหน้านะครับเพื่อดักรอ นะครับเดี๋ยวเราดักรอ ต้องดู ไปเดี๋ยวเราไปดักรอตรงนั้นนะครับไปแม่ไปดักรอตรงทางเขาเพราะว่าน้องจะออกมาอีกรอบนึง ใช่ปะ
ใครออกมาไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหมอ๋อ เขาจะเหมือนการแข่งขันใหม่แม่
แต่ว่าน้องจะเดิน
ใช่ครับเพื่อเปิดทางอย่างทางการ
ของบอลมีพี่โจ้ถ่าย
ใช่อ๋อใช่
เดี๋ยวขอความร่วมมือนะครับใครที่อยู่บริเวณขอบสนามนะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ แล้วก็ทางออกนี้ขอให้ทุกท่านนะครับให้สื่อได้อย่างเดียวนะครับ ราชบุรีวิทยาลัยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ หมอนทอ วิทยา ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม
เออเต้นเต้นเต้นให้ดูหน่อยนะ ตาเต้นเต้น ไม่รู้จริงเหรอ แล้วพี่สุเต้วิ่งไม่โห ปัด อะไร4 คูณ 100เหรอ ไม่ ก็ต้องเดินได้ไหม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนก่อน
ต้องเดินพาเหรดได้ไหมนักกีฬา เออ อ๋อ เดียวที่ผมไปแล้ว ก็แบบกีฬามันก็ไม่ได้นะ ไม่มันเหมือนมันโทษกันด้วยอ่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ทางผู้เล่นของนนทบุรีวิทยานะฮะกับหมอนทองวิทยาเดินลงสู่สนามเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับก่อนเริ่มการแข่งขันก็จะยืนถวายทำความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ยืนไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงนะครับ อย่างละประมาณ1 นาทีแหละประมาณโดยประมาณ
เจ๊เป็ดพร้อมไหม เจ๊เป็ดเรา ลองลุ้นกันเองนะระหว่างนนทบุรีกับหมอนทอง
ครับ
ใครจะยิงเข้าก่อนเอาไว้ในใจ
ครับ
เชียร์กันเอาเองนะครับ
ครับ
แต่ใจผมอะนนทบุรีเข้าก่อน
เอาก่อนนะ
เจ๊เป็ด
เดี๋ยวต้อมจะเดินขึ้นไปด้านบนแล้วนะ โอเคไหม
ขอทุกท่านโปรดยืนตรงทำความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีครับ
เสียงแตรหนักมากใช่ เดี๋ยวช่วงที่น้องพักเดี๋ยวผมค่อยวิ่งลงมาใหม่ นะครับ เพราะว่าผม อยากจะ
สนามบอลเขาเปิดไฟ
ถ่ายทอดบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนะในสไตล์แบบที่ต้อมเป็น
เขาแข่งกีฬา รอบ ไม่ตรงนั้นทำไมมันไม่ มันว่า ปิด ปิดแต่ แก้วเหรอแล้ว แล้วมันไปกันเหรอ เข้าไป เข้ามาเท่าไหร่ แต่ก็เป็นมาเราแบบนี้ ต้องมา
ช่วงนี้ต้องขึ้นไม่ได้ครับเป็นช่วงไว้อะไรช่วงแสดงความ เคารพครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเดินจังหวะนี้มันจะดูไม่ดีครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก่อนเนาะ
อ๋อแต่ต้องไป กรอบ ลูกหนังอะไรกันตอนแรกเราก็ มัน ทำไมแมงมา
บรรยากาศการวอร์มและก่อนการแข่งขันนะคะ ระหว่างทีมหมอนทองวิทยากับทีมนนทบุรีวิทยาลัยนะคะ เป็นนัดกระชับมิตรนะ